สวัสดีค่ะอยู่ไหนคะ
ยังอยู่กันที่เดิมค่ะ Balcony Courtyard ศรีราชา
อ๋อช่วงนี้ก็เย็นๆแล้วเนาะ
ใช่แล้วแดดร่มลมตกเราก็หากิจกรรมให้เด็กๆเล่นไปเรื่อยเปื่อยอะค่ะนี่
เออจะทำอะไรกันดีคะ ทำอะไรดีคะเนี่ย
เล่นโรลเลอร์เบลด
นะคะน้องเกรซเขาบอกว่าอยากเล่นโรลเลอร์เบลด
อ๋อเล่นโรลเลอร์เบลดอ๋อ มันเย็นๆแล้วช่วงเนี้ยถ้าอย่างเงี้ย
ใช่เพราะเดี๋ยวฟ้าจะมืดแล้วคือข้อดีของการเล่นตอนเย็นคือเราไม่ร้อน
เออ เออ
ผิวแบบว่าไม่โดนแดดสัมผัสใช่ไหมแต่ว่าข้อไม่ดีคือมันยุงชุมมากเลยค่ะ
เออ อ๋อยุงชุมมากเลยนะคะต้องป้องกันก่อนเนาะ
ยุงและแมลงนี่ค่ะเป็นส
โอเค
หนูคันแล้วอะ
ติกเกอร์กันยุงน้องเกรซอยากได้แบบไหนวันนี้
หนูอยากได้สติกเกอร์
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีสติกเกอร์กันยุงด้วยนะคะ
Hello Kitty เหมาะกับเสื้อหนู
อ๋อสติกเกอร์กันยุงหมายความว่าไงเหรอคะหมามา
อ๋อ ก็แปะแล้วก็กันยุงเลยค่ะกลิ่นหอมฟุ้งทั่วกระจายยุงไม่เข้ามาย่างกรายกับเรานะคะ
เหรอ โอ้ยนี่ลายสวยงามเหรอคะนี่อะไรคะเป็นลายคิดฮัลโหลคิตตี้เหรอคะ
แปะหน้าเลยได้ไหมมาม่ายุงมันตอมหน้าหนู
อ่า
เวอร์ไปแล้ว
อันนี้ของใครคะอันนี้ของที่ไหนคะ
อันนี้ของ
kindee เหรอคะอ๋อโอเคค่ะ
kindee ใช่ค่ะ
แกะเลยมาม่าแกะเลย
ซื้อได้ที่ไหนคะยังไงคะ
ก็ที่ไลน์ตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้นะคะอ๋อโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ นี่
อุ้ย
แกะออกมา
ลายเป็นยังไงคะยังไงคะ
นี่ค่ะเป็นคิตตี้
น่ารักของหนู
อ๋อ
น่ารักเลย
เป็นอย่างนี้
นี่จะบอกว่านอกจากแปะตามตัวนะคะ
อ๋อเดี๋ยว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 นะแป๊บนึงนะกายอ่ะ
นอกจากแปะตามตัวน้องๆแล้ว เราสามารถแบบแปะที่กระเป๋า
แปะสิ่งของได้ไหมคะ อืม
นักเรียนนู่นนั่นนี่เผื่อเวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้โรคร้ายก็เยอะนะ
อ๋อ
เคยได้ยินไหมไวรัสซิก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไวรัสซิก้า
คือมันอันนั้นแกเอามานี่กลิ่น
เออ
ตะไคร้หอมฉุยเลยนะคะ
เป็นไงฮะดมไหม อ๋อ
หนูเอา
ยุงมันไม่ชอบกลิ่นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ติดอันใหญ่ก่อนเลย
ติดอันใหญ่เลยใช่ไหมสรุปจะติดตรงไหน
เออ
ติด
อ๋ออ๋อติดตัวเลยเหรอคะติดเสื้อผ้าเลยเหรอคะอ๋อแปลว่าติดรองเท้าโรลเลอร์เบลดไหมคะ
ติดตรงตัวนะ นี่
ไม่
ฮะ
ไปเลยไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอคะเดี๋ยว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 เกไปเล่นก่อนกาย
คือนาง
เออ
ทนไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวก่อนข้อ
ข้อดีอะไรคะ
ดีของการติดอันนี้คือมันไม่สัมผัสกับผิวด้วยเผื่อบางคนแบบเด็กแพ้ง่ายอะไรประมาณนี้นึกออกไหม
อ๋อค่ะเออแล้วก็มันสวยงามด้วย
เออ ใช่ส่วนของกายกายบอกว่ากาย
ลายลิขสิทธิ์ด้วยเนาะ เออ
อยากใส่หลายสายรัดข้อมือเพราะกายอยากแบบว่าเท่ๆค่ะเป็นเครื่องประดับอันหนึ่งเลยใช่ไหมลูก
อ๋อ อันนี้มันเป็นยังไงคะมันทำงานยังไงคะ
มันต้องใส่น้ำยา
อันนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวใส่น้ำยาลงไปค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือจะเป็นอันที่เราใช้กันอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ก็แค่นี้มันมีเลื่อนผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะใส่รัดข้อมือกันยุง
เป็นคล้ายๆเป็นสายรัดข้อมือ อันนี้ของอะไรคะ
ของ kindee เหมือนกันค่ะทั้งหมด
อ๋อของคุณ kindee ซื้อได้ที่เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เออ
เขาก็มีสองรุ่นนะคือผู้ใหญ่ไม่ใช่สองรุ่นรุ่นเดียวแหละคือหมายถึงปรับได้สองขนาดอันนี้ก็ผู้ใหญ่ใส่อันนี้ก็เด็กใส่อะไรประมาณนี้แล้วนอกจากรัดข้อมือเราก็สามารถแบบ
เออ ปรับได้ขนาด อ๋อโอเค
ห้อยกระเป๋าล็อกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ใส่ผิดด้าน
แล้วก็
แล้วมันจะมีอะไรคะมีเป็นแป้นเหรอคะ
มีเป็นน้ำยาหยดค่ะ
น้ำยาหยดอ๋อคือมันมีแป้นที่รับรองรับน้ำยาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนี่เดี๋ยวกำลังจะหยดให้ดูนี่ค่ะน้ำยาเขาจะมีมาในเซ็ตใช่แล้วค่ะ
อ๋อนี่ค่ะอ๋อน้ำยาเติมได้ตลอดใช่ไหมคะ แล้วไงคะ
เราก็หยดไปเลย
เทลงไป
อ๋อหยดไปแค่นี้เหรอคะโอ้
ใช่แล้วค่ะแค่นี้
จึ๊กจึ๊กโอ้ทีนี้ไม่มายุ่งเลยโอ้โห
ยุงก็ไม่มายุ่งแล้วอยู่ได้ถึง4 ชั่วโมงเลยน
เปิดแล้ว
โอ้โหข้อดีก็คือว่าอย่างแบบเดิมเนี่ยมันจะเป็นพวกสเปรย์ใช่ไหม
ะ มันไอที่พวกพ่นๆอย่างนั้นนะคือเด็กสัมผัสตัว
เออ ยี่ห้ออื่นเนี่ยมันเป็นสเปรย์ทีเนี้ยเด็กบางคนเขาแพ้ใช่ไหมแล้วมันก็บางทีก็เหนอะด้วย
ใช่ เหนอะด้วยแล้วก็บางทีเรา
อืม
เล่นกีฬากิจกรรมที่มีเหงื่อออกอ่ะพอเหงื่อออกมันก็ล้างพวกยากันยุงออกไปไงมันก็อยู่ได้สั้นขึ้น
เออ อ๋อไม่ได้ผลอีกใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือสบายเหมือนสวยงามใช่ไหมลายอะไรครับแม่กาย
ใช่ ลายอะไร
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์อ๋อลายหุ่นยนต์สวยงามด้วยนะ
หุ่นยนต์ นี่มันนอกจากมีหุ่นยนต์เดี๋ยวเปิดล้อให้ก่อน
อ๋อ <laughs> เด็กๆอยากเล่นละเออถ้าจะอยากได้ไอสายรัดกันยุงนี่ก็คือติดต่อข้างล่างนี้นะเดี๋ยวขึ้นให้นะคะ
กายจะไปละ ใช่ค่ะ นี่จะบอกว่าไอสายรัดข้อมือนอกจากมีลายแมนๆแล้วมันก็จะมีลายหญิงๆ
เออ มีลายหวานๆด้วยนะ
คือกล่องโฟมนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้เราใช้งานกันจริง
อันนี้ใช้ตั้งงานแล้วค่ะ
ใช้งานจริงๆ เราก็แบบแล้วแต่อารมณ์เนาะ
อ๋อมีหลายสีนะคะ
มีทั้งคิตตี้ มีทั้ง
มี อะไรคะเนี่ย
เอลซ่า
เจ้าหญิงค่ะฟอร์เซนค่ะโอเค
ใช่ค่ะ ส่วนไอ้สติกเกอร์ก็มีหลายแบบแบบ มีหุ่นยนต์ก็มี มีลาพันเซลก็มีแล้วแต่ชอบเลยค่ะ
อ๋อ เออกันยุงได้แบบไม่ต้องแตะผิวหนังเลยนะคะเนี่ยโอ้ดีมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบว่าเป็นกลิ่นธรรมชาติปลอดภัยต่อเด็กด้วย
โอเคติดต่อกันที่ kindee นะคะเดี๋ยว
ใช่ ว่าแล้วแม่แอนก็ใส่บ้างดีกว่า <laughs> เพราะว่า
ตามเด็กๆไปอ๋อใส่ด้วยเหรอ แม่แอนใส่ด้วยค่ะ
รู้สึกว่ายุงมันตอมๆเหมือนกัน
ใส่ข้อเท้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ โอ้แต่ข้อเท้าผู้ใหญ่มันจะไม่ถึงอ่ะ
อ๋อ ก็ติดสองอันไงคะ ติดสองอันไง เอามาต่อกัน
เหรอ
เออลองดูนวัตกรรม
หยอดนะ
<laughs> เอามาต่อกันได้ไหมลองดู
ต่อนะ ผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องใส่อย่างนี้
อ๋อ
เราก็ใส่แค่กระเป๋าห้อยกระเป๋าไงคะ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
นี่
ได้ค่ะอ๋ออย่างนี้ก็ได้ฮะห้อยของก็ได้ฮะ
สบายเห็นไหม ป๊าป๊ามีอะไรให้ห้อยไหม
อันนี้ ฟ้าไม่มีอะไรให้ห้อยฮะ
ห้อยไว้ที่หู
ห้อย <laughs> ตามไปเด็กๆไปดูดีกว่าว่าเล่นไงกันเกสเป็นไงฮะเกสโอ้ เกสโอ้โห เกส เกสกับกายฮะกายก็ฝึกเล่นสเก็ตอยู่นะใช่ป่ะกาย โอ้โหโอ้โห เป็นไงครับกาย โอ้โหกายนี่เดินหรือเล่นเนี่ย <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไง โหเกสนี่เล่นเก่งมากเลยนะคะ
ล้อมีไฟวิบๆด้วยนะคะ คือถ้ากลางวันจะไม่มองไม่ค่อยเห็นนะแต่นี่แบบว่าเริ่มอากาศเริ่ม
มีลายบีบๆค่ะอันนี้คู่เก่งค่ะ อันตรายค่ะโอ้ โอ้โห โอ้เจเจเก่งมากเลยค่ะโอ
ดูนางโหนเอ้ยระวัง
้ เอ้ยระวังตกบันไดนะคะ เสียวไส้หมดเลย
เสียวไส้มากเลย
ไงคะ โอ้โห อากายลงจากทางได้ไหมคะ อ๋อ <laughs> เสียวไส้จังเลยค่ะ เออ มาแล้วลงมาเลยค่ะมา ลงมาค่ะโอ้
ไม่ไกลไม่สูง
โอ้ โอ้ตายแล้วเอาเกตไปด้านซ้ายต่อค่ะ ไปเลยค่ะโอ้โห อย่างเมามันค่ะโอ้โห เกตนี่วิ่งเร็วอย่างเร็วเลยค่ะ เดี๋ยวมาต้องวิ่งตามเลยนะคะนี่ โอ้โหมีสับซ้ายขวาได้ไหมกับเสาอ่ะนะเกต แต่อย่าชนเสานะ โอ้ง่ายมากๆเลยครับโอ้โห โอ้โหสลับเสาแล้วฮะ อย่างรวดเร็วเลยนะคะเนี่ยโอ้โห ไปเลยค่ะไปเลย โอ้โหไหนตีลังกาให้ดูหน่อยค่ะ อ่ะ โอ้โห เก่งมากเลยนะคะเนี่ยแถมป้ายอด้วยนะคะเนี่ยโอ้ ไปเลยค่ะ
ตาย
เอ้า
แบบ
ไปไหนคะ ตอนนี้เราจะยังไงคะ ไปเล่นทรายโอ้
ไปเล่นทราย
ไปเลยครับกายโอ้ เล่นทรายเลยนะครับ โอ้ตรงที่มา Balcony Courtyard นี่เขา มีของเล่นในทรายให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอ้
ค่ะลงมา
ลงเลยค่ะ มีอะไรให้เล่นบ้างคะกาย แล้วมันจะเป็นชิงช้าไหมคะ
ยกสีฟ้าขึ้นลอยๆยกสีฟ้าขึ้นลอยๆทรายมันของเล่นมันทรายมันเปียกทรายมันเปียก
ตันใช่ไหม อ๋อทรายมันเปียกอะฮะ
เนี่ย
อ๋อเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย
นี่เห็นไหมไหลออกมาเป็นรูฟู จะเห็นไหม ฟ้าเห็นไหม
ไหนไหน ไหนมันไหล ไหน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  อ๋ออ๋อดูครับแล้วอันเนี้ยมันได้ไหมอ่ะมันต้องหมุนเปล่า โอ้โห
ไม่ได้มันอันตราย
นี่มันหอยหมาม้าเหรอคะ
หอย
ไปกางเขน
ฮะ
หอยกางเขนอะไรคะ
หอยกางเขนแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอะไรคะ ฮะ
หอย
ไป
ใครชอบเล่นทรายบ้างเม้นบอกเลยสิ
ใช่
เด็กๆนะพ่ออินนะไม่มีอะไรเล่นแล้วเล่นทรายหรือเปล่า
ทรายก่อสร้างด้วย
แต่ก่อนไม่มี
ไม่ใช่ทรายทะเลนะทรายก่อสร้าง
ใช่ แต่ก่อนไม่มี YouTube นะฮะไม่มีมือถือด้วย แบบ แม่แอนเล่นอะไรคะแต่ก่อน
โดดหนังยางเล่นหมากเก็บ
เล่นหมากเก็บเหรอคะ
โดดหนังยาง กับเล่นขายของด้วยความที่เมื่อก่อนบ้านแม่แอนเป็นไอ้นี่ไง
เออ
โต๊ะโรงงานเย็บผ้าใช่ปะ
เออ
เวลาเขาตัดผ้าเยอะๆเขาจะมีเศษผ้าแบบเป็นเศษอะไรเงี้ยหยิบอันนั้นมาเล่นทำก๋วยเตี๋ยวกับน้องสาวพันข้าวเป็นผักใช่
อ๋อเอาเศษผ้ามาเล่นเหรอคะ โอ้ช่างน่าสงสารนะคะ อ้าวเรามีน้องเดลมาด้วยนะ น้องเดลอาบน้ำแล้วเหรอครับ
อาบน้ำแล้ว
เล่นทรายไหมอ่ะ <laughs> มันจะเละใหม่ไหม โอ้
ยืนเลยยืนตั้งใจดูพี่กาย
น้องเดลยืนดูแล้วเนาะ
ดูเอามือไพ่หลัง
คิดไปตั้งใจดูอยู่ พี่เกดเล่นเก่งไหมครับ เล่นในล็อบบี้มันลื่นกว่า
พี่เกดเล่นอะไร <laughs> ดูยายเล่นทรายต่อครับ อ่ะงั้นกาย bye bye ก่อนดีกว่าลูก bye bye ทุกคน bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย